สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลบิ๊กจอประจำวันที่ 20 มีนาคมนะครับ ก่อนอื่นบิ๊กจอขอสรุปผลบอล หน้า YouTube ก่อนแล้วกันนะครับ ที่บิ๊กจอให้ไปเมื่อวานนะฮะ นี่ครับวิตอเรียกิมาไลนะครับ พบสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ บิ๊กจอให้สูงแรก 1 ลูกไปนะครับ จบที่ 1-1 นะครับ กินเต็มครับ ครึ่งหลัง 4 เม็ดเลยนะครับ สูงเต็มก็มานะฮะ และอีกคู่หนึ่งนะครับที่บิ๊กจอให้ไปหน้า Facebook นะครับนี่ครับ FC ทเวนเต้นะครับ เป็นบอลฮอลแลนด์ พรีเมียร์นะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่ครับ สูงแรก 1 ลูกจบที่ 1-0 นะครับ ยกไปนะครับ ลูกแรกมานาทีที่ 19 นะฮะ ถ้าคนย้ำ 0.75 ไปมีแน่ครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์ดมีทีเด็ด 1 ตัวหน้า YouTube มาแนะนำเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ เป็นบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับ คู่ระหว่างบาวิต้าเจ้าบ้านอันดับ 13 นะฮะ พบกับปอโต้อันดับ 1 ทีมเยือนนะครับ คู่นี้เตะกันเวลา 3:45 นะฮะ เรามาดูสถิติของ 2 ทีมนี้กันครับ นี่ฮะ นัดล่าสุดนะครับ ปอโต้ชนะ 4-1 นะครับ ครึ่งแรกชนะ 2-1 นะครับ ปอโต้ครึ่งแรกนะครับ คู่นี้เจอกันเป็นบอลสกอร์สูงแน่นอนนะครับ เรามาดูเจ้าบ้านของวันนี้ก่อนนะครับ เป็นบาวิต้านะครับ 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ ชนะ 1 เสมอ 8 แพ้ 1 นะครับ มีสูงแรกทั้งหมด 9 เกมนะครับ มีเกมเดียวนะครับที่ เสมอ 0-0 นะฮะ เห็นไหมฮะ ครึ่งแรก เจ้าบ้านนะครับ ถึงเสมอนะครับ แต่ก็ไม่ เป็นบอลเข้าแรกตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ แล้วเรามาดูจ่าฝูงนะครับ ปอโต้นะครับ 10 นัดหลังสุดของเขานั้นชนะ 5 เสมอ 4 แพ้เกมเดียวครับ นี่ครับ แพ้ให้ลียงนะครับ และเขามีสูงแรกทั้งหมด 7 เกมครับ มี 3 เกมที่เสมอ 0-0 นะครับ นี่เป็นบอลสกอร์สูงเช่นกันนะฮะ คู่นี้นะครับเจอกันนะครับบิ๊กจอร์จคิดว่า น่าจะออกสกอร์สูงนะครับบิ๊กจอร์จเลือกกดสูงแรกนะครับ ในราคา 1 ลูกนะฮะ และรอบอลเตะ 5-10 นาทีถ้ายังไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับ กดย้ำเข้าไปนะครับ 0.75 นะฮะ ครึ่งครบลูกครับ บิ๊กจอร์จคิดว่าครึ่งแรก 1 เม็ดมีแน่นะครับฟันธงฮะ และบิ๊กจอร์จขอแนะนำกลุ่ม ให้ทีเด็ดบอลกลุ่มกดบอลสดของบิ๊กจอร์จนะครับนี่ฮะกลุ่มนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจ๊ดาวพี่เป็ดป๋าเงียมหลายคนครับบังโอ ซีมอน กดบอลสดกันทั้งคืนนะฮะนี่ครับนี่ทีเด็ดป๋าเงียมนะฮะ เพื่อนคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มนี้ของ Big j o s นะครับแอดไลน์มานะครับ ไลน์ Big j o s ก็ นี่ครับไลน์ Big j o s JOSS_88 นะครับไลน์ส่วนตัว Big j o s นะครับแอดไลน์มาครับเข้ากลุ่มฟรีนะฮะ สำหรับวันนี้ Big j o s ต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ